วงจอมยุทธการตลาด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับนี่คือรายการจอมยุทธการตลาดครับวันนี้วันพุธที่ 13 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 เราเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ 11 โมงเช้าจนถึงเที่ยงตรงที่นี่ FM 100.5 ครับวันนี้อยู่กับผมเล็กมนชัย วงศ์กิติไกรวัลนะครับพี่กุ้งสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ติดภารกิจ 1 วันอยู่กับผมต่อเนื่องไป60 ชั่วโมง60 นาทีครับ60 ชั่วโมงนานไปนิดนึงคุณผู้ฟังสามารถส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับทั้ง LINE ID ของเรา @mcotnews ครับรวมถึงทาง Facebook Fanpage ครับ MCOT News FM 100.5 ด้วยมีอะไรที่อยากจะอัปเดตอยากจะพูดคุยกันในแวดวงธุรกิจและการตลาดนะครับส่งข้อความเข้ามาพูดคุยได้ครับเชื่อว่าบรรยากาศวันนี้ทั้งวันครับ13 ตุลาคมจะเป็นวันที่พวกเราประสบกนิกรชาวไทยจะร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็พระองค์จะทรงสถิตอยู่ในใจของคนไทยไปตราบนานเท่านานด้วยครับ เดี๋ยวโปรแกรมในวันนี้นะครับช่วงเบรกแรกจะพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวันนี้อาจารย์เอนะครับมีเรื่องราวที่เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีมาเล่าให้ฟังนะครับมีอะไรมาอัปเดตต้องรอฟังกันนะครับเพราะว่าตอนนี้แฟนๆของอาจารย์เอเนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆและก็รอฟังผ่านทางรายการจอมยุทธการตลาดของเราจากนั้นเบรกที่2ครับจอมยุทธอาเซียนจะคุยกับดร.ไพจิตรวิบูลย์ธนสารอดีตอัครราชทูตฝ่ายการพาณิชย์ณกรุงปักกิ่งครับซึ่งท่านก็เป็นรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนด้วยวันนี้ถอดบทเรียนกันก่อนครับถอดบทเรียนกันต่อสิ สำหรับประเทศจีนในการพลิกวิกฤตจากโรคระบาดโควิด -19 เป็นโอกาสทางการค้าเป็นอย่างไรทั้งเรื่องเวชภัณฑ์การคัดกรองคนแล้วก็สิ่งที่น่าจะเป็นสูตรสำเร็จจากประเทศจีนที่เราเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับแม้ว่าจีนตอนนี้จะเจอกับปัจจัยที่กดดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งเรื่องปัญหาหนี้จาก Evergrande รวมถึงเรื่องพลังงานในประเทศทั้งระดับราคาพลังงานรวมถึงพลังงานไฟฟ้าไม่พอใช้นะครับส่งข้อความเข้ามาทักทายคุยกันได้นะครับ สวัสดีคุณธราเทพจันทร์สกุลนะครับที่ส่งข้อความมาคุยกับรายการจอมยุทธการตลาดสวัสดีคุณทองแดงและก็คุณพัฒนานะครับแล้วก็ยังมีข้อความที่พูดคุยกันนะครับกับรายการจอมยุทธการตลาดผ่านทาง Facebook Fanpage ด้วย ในช่วงนี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของหลายธุรกิจเลยนะครับที่ทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอแล้วก็ เขาเรียกว่าสร้างความแตกต่างให้กับเส้นทางเดินของธุรกิจ ณ ตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเราอาจจะพูดถึงการตลาดที่เป็นมากกว่าเรื่องของการทำยอดขายให้ได้เยอะๆ ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ปรมาจารย์การตลาดอย่างฟิลิปคอตเลอร์ใช่ไหมครับ ออกมาตั้งแต่ 3.0 4.0 ปัจจุบันเป็น 5.0 นะครับ ให้เรามอง Customer Insight หรือว่า Human Insight สิ่งที่อยู่ภายในลึกๆของคน มาปัจจุบันนะครับ มองไปกว้างกว่านั้น ลึกกว่านั้น โดยเฉพาะเรื่องของการตลาดดิจิทัล ซึ่งรายละเอียดเนี่ยสามารถติดตามได้จากผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเลยนะครับ ที่วันนี้จะนำมาเล่านำมาอัปเดตกันกับรายการจอมยุทธการตลาดด้วย แล้วก็เห็นจากข่าวนะตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นอย่าง ทางข่าวจากประชาชาติ ก็บอกว่าผู้ถือหุ้นของแมคโครไฟเขียวรับโอนกิจการของโลตัสแล้วนะครับ ก็เป็นดีลที่ค่อนข้างฮือฮา แต่ว่าโลตัสเป็นตัวอย่างหนึ่งครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมาก แต่ก่อนตอนนู้นสมัยผมถ้ายังจำได้นะฮะ ก็คือใช้ชื่อโลตัสแล้วก็กลายเป็น Tesco Lotus ใช่ไหมตอนที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ตอนนี้กลับมาในอ้อมอกของเครือเจริญโภคภัณฑ์อีกครั้งหนึ่ง แล้ว rebrand ใหม่ซะใหม่เอี่ยมเลย ภาพขาวแดง แล้วก็ตัวอักษรสีดำ Tesco Lotus แบบเดิมเนี่ยหายวับไปเลยครับ กลายเป็น Lotus ใช้สีค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าหลายคนเข้าไปในห้างสรรพสินค้า เข้าไปใน ไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่าง Lotus เนี่ยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ทั้งสินค้าที่มีแล้วก็จะทำให้สิ่งที่มีในมือของเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยนะครับ ตั้งแต่แมคโครเป็นขายส่ง Lotus นะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไปจนถึง 7-Eleven นะครับที่เขาทำเรื่องของการค้าปลีกแล้วก็ร้านสะดวกซื้อก็ค่อนข้างครอบคลุมทีเดียว เดี๋ยวเราก็คงจะเห็นอะไรต่อมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับกับสิ่งที่ Lotus เขาจะทำก็ถือว่าเป็น ถ้าเกิดมองในการตลาด 4P เนี่ยนะครับ P ตัวสำคัญ Place หรือว่า Channel and Distribution Management นี่แหละนะครับ Strategy นี่แหละนะครับ ถือว่ามันจะเป็นช่องทางที่ทรงพลังทีเดียว ขณะเดียวกันนะครับ นอกจากเรื่องของทาง Lotus แล้วนะครับ เราก็ยังจะมีข่าวทางธุรกิจอีกหลายเรื่องด้วยกันที่จะมาอัปเดต แต่ว่าตอนนี้อาจารย์สุชัชวีร์นะครับ พร้อมอยู่ในสายกับเราเข้าสายกับรายการจอมยุทธการตลาดนะครับ สวัสดีครับอาจารย์เอครับ
ดีครับพี่เล็กครับสวัสดีครับท่านผู้ฟัง FM 100.5 ที่รักทุกท่านครับ
ครับอาจารย์ครับเป็นประจำเลยนะครับ ทุกวันพุธแบบนี้จะมาฟังเรื่องนวัตกรรมสิ่งที่อัปเดตกันนะครับในมุมมองของอาจารย์เอแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณนะครับสำหรับตัวไอศครีมมะม่วงน้ำดอกไม้ รับประทานแล้วอร่อยแพ็กเกจสวยครับแล้วก็ตัวน้ำมังคุดอร่อยดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับวันนี้อาจารย์มีอะไรมาแชร์ให้ฟังครับ
วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวัสดุที่ไฮเทคมากๆครับพี่เล็กครับท่านผู้ฟังครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่วันนี้ท่านผู้ฟังไม่รู้ไม่ได้ครับ พี่เล็กครับเชื่อว่าหลายๆท่านคงรู้จัก ไอ ไฟเบอร์คาร์บอนนะครับหรือพวกเป็นพวกกราไฟต์
ครับ
นะครับกราไฟต์นี่ใช้เยอะนะครับเดี๋ยวนี้ไม้เทนนิสไม้แบดมินตันวัสดุทางการแพทย์ก็ใช้กราไฟต์หมดกราไฟต์เนี่ยก็คือเป็นองค์ประกอบหนึ่งของคาร์บอน มีน้ำหนักเบามากแต่ว่าแข็งแรงมากเอามาทำเป็นรถยนต์ก็ได้ รถยนต์แพงๆที่มีน้ำหนักเบาๆรถแข่งฟอร์มูล่าวันก็ใช้องค์ประกอบของพวกคาร์บอนกราไฟต์ทั้งสิ้น วัสดุพวกนี้ นะครับเป็นวัสดุที่ เรา ในประเทศเนี่ยทำได้ยากมากและมีมูลค่าสูงที่สุดเลย
ครับ
ท่านมองซ้ายมองขวาไปเนี่ย วัสดุอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยรอบตัวท่าน ก็ทำด้วยกราไฟต์หรือคาร์บอนกราไฟต์ วันนี้ อยากจะมาแชร์เรื่องหนึ่งก็คือวันนี้โลกมีวัสดุใหม่ที่เหนือคาร์บอนกราไฟต์อีกที่เรียกว่ากราฟีนพี่เล็กเคยได้ยินคำว่ากราฟีนไหมครับ
กราไฟต์ได้ยินกราฟีนไม่คุ้นครับ
ใช่ครับกราฟีนนี่คืออนาคตของวัสดุของโลกครับท่านผู้ฟังครับ กราไฟต์ว่าแพงแล้วดีแล้วเบาแกร่ง นะครับเป็นวัสดุสำหรับอวกาศวัสดุสำหรับอุปกรณ์แพงๆทุกอย่าง แต่วันนี้วัสดุที่เหนือกว่าและแพงกว่ากราไฟต์เรียกว่ากราฟีน ที่แพงกว่าเหนือกว่าก็คือแข็งแรงกว่าแต่เบากว่าบางกว่า แพงแค่ไหนครับ
ครับ
เขาขายกันไม่กี่กรัมก็6 ล้านครับ
วัดเป็นหน่วยเป็นกรัมนี่แหละฮะ
ใช่ครับกิโลนึงเนี่ยประมาณ6 ล้าน
ห้า กิโลละ 6 โห
ลองคิดดูสิแพงไหมครับ
มันเอามาทำอะไรได้ครับถ้าต้นทุนแพงขนาดนั้นครับ
นะครับ โอ้โห ทำวัสดุได้ทุกรูปแบบครับ เทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ อวัยวะเทียมเข้าไปอยู่ในร่างกาย นะครับตัวรถยนต์ที่ต้องการน้ำหนักเบาไม่มากเช่นรถไฟฟ้าครับท่านผู้ฟัง พี่เล็กถ้าเกิดรถไฟฟ้ายังหนักอยู่ปัจจุบันเนี่ย ขับไปไม่กี่กิโลต้องไปชาร์จแบตใหม่ แต่ถ้าเกิดว่ารถยนต์ ปกติประมาณตันถึง2 ตันเหลือไม่ถึง400กิโลแต่ว่าแข็งแรงมากกว่าไปชนแล้วไม่บุบด้วย แบบนี้ การประหยัดน้ำมันการประหยัดพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็เกิดขึ้นได้วัสดุที่มาใช้นี่เรียกว่ากราฟีนวันนี้ประเทศไทยทำเองได้และคนที่เป็นเจ้าของสิทธิบัตร
ครับ
ก็คือคนลาดกระบังครับ จากคณะวิทยาศาสตร์ของพระจอมเกล้าลาดกระบังสามารถพัฒนาเครื่องผลิตกราฟีนได้
ว้าว
ซึ่งในอดีตกว่าจะได้สักกรัม2
ห้า
กรัมซึ่งเล็กมากๆนะครับใช้เวลาสกัดกันเป็นสัปดาห์แต่วันนี้สามารถทำได้หลายกิโลในคณะวิทยาศาสตร์ของพระจอมเกล้าลาดกระบังครับนั่นหมายความในอนาคต ความสำเร็จตรงนี้จะทำให้พี่น้องคนไทยมีวัสดุระดับโลกระดับอนาคต ผลิตใช้ในบ้านเราได้ครับพี่เล็กครับ
ครับโอ้คงจะต้องถามนะฮะว่าแหมกราไฟต์ก็บอกแพงแล้วกราฟีนแพงขึ้นไปอีกแล้วคนไทยเราสถาบันการศึกษาไทยเราวิจัยและพัฒนาจนทำได้เนี่ย เริ่มเดิมทีเนี่ยคณะวิทยาศาสตร์เขามาคิดทำเรื่องกราฟีนได้ยังไงนะครับ
การทำพวกนี้เป็นสารสังเคราะห์นะครับ คาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนกราไฟต์ คาร์บอนกราฟีนเป็นสารสังเคราะห์ต้องทำในห้องปฏิบัติการ พูดกันง่ายๆว่าโมเลกุลอะตอมของคาร์บอนค่อยๆถอดมาเรียงร้อยกันใหม่ เนี่ยนะครับนี่เป็น วิชาขั้นสูงทางด้านเคมี คณะวิทยาศาสตร์ก็มีอะไรครับสอนเคมีชีวฟิสิกส์เขาทำเรื่องนี้อยู่แล้ว อาจารย์ ที่จบมามหาลัยระดับโลกก็เคยทำกราฟีนกราไฟต์ในห้องแลบระดับโลกพอมาถึงอยู่ที่ลาดกระบังเริ่มทำในห้องแลบห้องปฏิบัติการสำเร็จแต่ทำได้จำนวนน้อย แต่ที่ถือว่าเป็นก้าวกระโดดของประเทศไทยก็คือปัจจุบันสามารถทำเครื่องผลิตนะครับจากเดือนหนึ่งทำได้ไม่กี่กรัมทำให้เดือนหนึ่งทำได้ถึง15กิโลแล้ว15กิโลถ้าเกิดเชิงพาณิชย์ ก็เดือนหนึ่งก็ขายได้เกือบ100 ล้านครับ
ว้าว
เห็นไหมครับความมหัศจรรย์ ตรงนี้แหละครับถือเป็นก้าวกระโดดทางด้านวัสดุศาสตร์ของประเทศไทย ท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังไม่รู้เรื่องวัสดุไม่ได้ครับเพราะวัสดุปัจจุบันมันเปลี่ยนโลกจริงๆครับตั้งแต่เรื่อง ทางการแพทย์เรื่องสุขภาพของท่านจนมาเรื่องเครื่องใช้ นะครับจนเป็นอุปกรณ์นะครับที่ท่านต้องใช้รถยนต์ขับขี่ทุกเรื่องจนถึงแบตเตอรี่มากมายไปหมดครับหรือแม้กระทั่งนะครับเรื่องของการป้องกันเช่น เรื่องของเสื้อเกราะต่อไปเสื้อเกราะครับพี่เล็กครับท่านผู้ฟังครับไม่ต้องหนาครับเป็นเสื้อที่พี่เล็กใส่เนี่ยเสื้อเชิ้ต
ครับ
ถักทอด้วยกราฟีนเสื้อแจ็คเก็ตที่พี่เอใส่อยู่เนี่ยถักทอด้วยกราฟีนยิงไม่เข้าครับ
อ๋อฮะ เออมันจะกลายเป็นเหมือนอย่างโทษนะฮะอาจารย์ครับหลายอย่างที่เราเห็นในหนังหรือว่าเห็นจากของเล่นของโดราเอมอนเนี่ยมันก็จะเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
เป็นจริงสิครับใครดู จอห์นวิก ภาค3ใช่ไหมฮะ พี่เล็กดูไหมฮะท่านผู้ฟังครับ พระเอกอะนะครับก็คีนูรีฟอะไปตัดสูทธรรมดาแต่ยิงโอ้โหเท่าไหร่ M16 ก็ยิงไม่เข้าไอ้นั่นแหละครับกราฟีนไอ้นั่นไม่ใช่แค่หนังนะครับในความเป็นจริงปัจจุบันสามารถทำได้ใกล้เคียงแบบในหนังแล้วครับ
ครับแล้วมองต่อยอดล่ะครับกับสิ่งที่สจลทำครับกราฟีนทั้งแข็งแรงทั้งทนทานน้ำหนักเบากว่ามันต่อยอดไปทำอะไรได้อีกที่เหมาะกับศักยภาพประเทศไทยครับอาจารย์
โอ้โหพี่เล็กครับมากมาย ปัจจุบันเรื่องแบตเตอรี่ก็ต้องใช้ แบตเตอรี่เนี่ยเป็น ก็เรียกว่าจะอยู่จะไปเนี่ยเรื่องรถยนต์ก็แบตเตอรี่ถ้าแบตเตอรี่มันหนัก นะครับแบตเตอรี่นะครับองค์ประกอบที่ใช้มีเรื่องวัสดุศาสตร์เข้ามาด้วยถ้าเกิดมันหนักและประสิทธิภาพต่ำรถพี่เล็กก็คือรถบรรทุกแบตเตอรี่ แทนที่บรรทุกคนเพราะงั้นกราฟีนจะมาช่วยทำให้แบตเตอรี่นั้นเบา นะครับทำให้มีประสิทธิภาพสูง รถยนต์ประเทศไทย ถือเป็นประเทศผู้นำในการ นะครับประกอบรถยนต์นะครับ ขึ้นรูปรถยนต์ ต่อไปถ้าเกิดประเทศไทยสามารถขึ้นรถยนต์ ด้วยเทคโนโลยีกราฟีนใช้วัสดุกราฟีนเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการส่งออกมูลค่าสูงระดับโลกอยู่ที่นี่ เท่านั้นไม่พอนะครับ อวัยวะของเราเนี่ยครับ หรือแม้แต่เวลาคนที่ต้องไปสวนหัวใจซึ่งพวกเราทานมันกันเนี่ยอันตราย
ครับ
คอเลสเตอรอลเข้าไปเกาะตามเส้นเลือดอุปกรณ์ที่เข้าไปสอดเข้าไปในทะลวงเส้นเลือดเราสุดท้ายก็ไม่พ้นกราฟีนครับ
อ๋อฮะ เออมันเอาไปใช้ได้ค่อนข้างแพร่หลายมากนะครับอาจารย์ทีนี้คนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้กราฟีนมันเจ๋งแบบนี้แต่ต้นทุนมันสูงด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
จะต่อยอดจากสิ่งที่สจลทำไปสู่กระบวนการการผลิตในวงกว้างได้ยังไงฮะหรือว่าเราพอจะทำอะไรอีกได้บ้างฮะ
สุดยอดครับพี่เล็กถามตรงจุดทุกครั้งเลยนะครับ ทำยาก และทำได้น้อย มันก็ไม่เป็นตามที่พี่เอเพิ่งเล่าให้ฟังครับหรือผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นตามฝันวันนี้สิ่งที่คณะวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าลาดกระบังก็คือ จากที่ผลิตได้ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเดือนหนึ่งได้ไม่กี่กรัมวันนี้15กิโลกรัมต่อเดือนละ เป็นโรงงานขนาดย่อมในมหาวิทยาลัยต่อไปจะทำให้ได้เป็น100กิโลกรัมต่อเดือน และเทคโนโลยีนี้จะถูกถ่ายทอดแก่ภาคอุตสาหกรรมครับจะทำให้ได้เป็นตันต่อเดือน ลองคิดดูสิครับว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนและท่านผู้ฟังครับ
ฮะ
ตันเนี่ยสำหรับกราฟีนแล้ว ทำรถได้เป็นพันๆคันนะครับเพราะมันบางมาก
ฮะ
ไม่แต่ถ้าเกิดตันหนึ่งสำหรับวัสดุเก่าสร้างรถได้แค่คันเดียวครับนี่คือความแตกต่างที่พระจอมเกล้าลาดกระบังทำก็คือทำให้ได้มากขึ้นทำได้เร็วขึ้นครับ
ครับอันนี้น่าถามต่อเลยครับก็คือองค์ความรู้เรื่องการผลิตกราฟีนที่สจลจะถ่ายทอดให้กับภาคอุตสาหกรรมครับภาคอุตสาหกรรมอาจจะสงสัยโอ้ต้องจ่ายเงินสจลแพงไหมครับเนี่ย
ที่จริงไม่ต้องหรอกครับ คนที่ถือสิทธิบัตรก็คือพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกับอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละครับ เราถือสิทธิบัตรนี้เพื่อที่จะร่วมมือกับภาคเอกชน ทำให้สิทธิบัตรนี้ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของคนไทยเนี่ย ทำให้เทคโนโลยีนี้มันทำได้นะครับโดยคนไทยแล้วก็เพื่อคนไทยครับเพราะงั้นไม่ต้องห่วงครับแต่ถ้าเกิดท่านจะต้องไปทำกับต่างประเทศท่านเตรียมไว้เลยครับ อยากจะบอกพี่เล็กรู้ไหมลืมบอกไปแว่นตา ที่ทำด้วยกาไฟเนี่ยท่านผู้ฟังอย่าตกใจนะครับ
ครับ
แว่นตาเนี่ย ของญี่ปุ่นที่ทำด้วยกาไฟ แว่นตาเนี่ย อันหนึ่งประมาณ100,000 ถึง 200,000 บาทครับ
โอ้แพงมากเลยครับ
แพงมากครับ เราไม่มีโอกาสได้สัมผัสแล้วครับสำหรับท่านที่เคยไปญี่ปุ่นไปดูตามร้านแว่นในกินซ่าเนี่ยจะเห็นพวกนี้ ต่อไปวัสดุพวกนี้มันทำทุกอย่างครับแล้วก็มีคนยอมจ่ายเพราะขายชิ้นเดียวเนี่ยดีกว่าไปขายแว่นอีกเป็นพันชิ้นถูกไหมฮะเพราะมันตั้ง 200,000 บาทมันมีตลาดของมันครับวัสดุประเภทนี้
โอ้ฮะเห็นศักยภาพของกราไฟต์กราฟีนแล้วก็สิ่งที่สจลทำในฐานะสถาบันการศึกษาเพื่อส่วนรวมเพื่อภาคธุรกิจไทยทีนี้ความสำคัญที่ทางภาคธุรกิจไทยและคนไทยต้องใส่ใจเรื่องวัสดุศาสตร์ทำไมเราต้องใส่ใจเรื่องนี้และคณะวิทยาศาสตร์และสจลจะผลักดันยังไงต่อครับ
สำคัญมากครับ เพราะว่าวัสดุมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราทั้งหมดตั้งแต่เสื้อผ้านะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ ในครัวเรือนในครัวนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับเป็นส่วนในการประกอบวิชาชีพของเราทุกอย่าง มันเกี่ยวพันหมด พวกนี้ทำด้วยวัสดุไม่ได้ทำด้วยอากาศ วัสดุก็พยายามทำให้มันทันสมัยขึ้นความทันสมัยก็คือมันเบา ทุกคนก็ชอบอะไรเบาๆใช่ไหมครับ
ครับ
ไปหนักๆก็ไม่ไหว นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นก็คือความแข็งแรงทนทานปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตรงนี้แหละครับประเทศไทยเทคโนโลยีด้านวัสดุศาสตร์เราไม่ทิ้งไม่ได้และวันนี้เรากำลังจะเป็นผู้เล่นชั้นนำทางด้านวัสดุศาสตร์ในระดับโลกครับ
ครับและส่วนเรื่องงบประมาณในการวิจัยและพัฒนาเนี่ยแหละครับเราจะต้องอัดฉีดเพิ่มอีกแค่ไหนทำเพิ่มอีกแค่ไหนครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องวิ่งแข่งกับหลายประเทศเหลือเกินครับ
จะทำเป็นเชิงพาณิชย์ต้องลงทุนสูงมากครับ
ครับ
หลายๆท่านฟังอยู่ก็ท่านขับรถไปท่านชอบนะแต่งรถด้วย คาร์บอนไฟเบอร์อะไรเงี้ยนะครับสีดำๆอย่างเงี้ยกาไฟเนี่ยนะครับโอ้โหแผ่นหนึ่งก็แพงมากๆมาทำถ้อยเสียทีจากหมื่นก็เป็นแสน
ฮะ
นะครับพวกนี้มีต้นทุนการผลิตมหาศาลแต่ต้นทุนการผลิตเนี่ยยิ่งผลิตมันยิ่งคุ้มแต่ที่หนักมากที่สุดก็คือต้นทุนการสร้างคน นะครับวันนี้ด้วยภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยส่งพี่เอส่งพวกเราเนี่ยไปเรียนในต่างประเทศกลับมาเนี่ยมันก็ต้องกลับมารับใช้ประเทศเอามันสมองเราเนี่ยมาสร้างเทคโนโลยีทางด้านวัสดุศาสตร์เนี่ยให้มันผลิตให้ได้ภายในประเทศสุดท้ายแล้วต้นทุนมันจะถูกลงไปเรื่อยๆเพราะต้นทุนคนพี่เล็กครับยังถือว่าแพงที่สุดหายากที่สุดต้นทุนเครื่องจักรไม่เท่าไหร่แล้วครับยิ่งนานวันเทคโนโลยีดีขึ้นต้นทุนมันจะสวนทางเทคโนโลยีก็คือจะถูกลงเรื่อยๆครับ
อ๋ออันนี้ อาจารย์เอกเข้าประเด็นได้ดีมากนะครับเพราะว่าโจทย์วันนี้เนี่ย กราฟีนเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าการหาคนมาสร้างกราฟีนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่กว่า ในฐานะที่เป็นนักเรียนทุนด้วยแล้วก็มาจากทางสจลนะครับ
ยากมากครับ
ทำยังไงดีฮะควรจะต้องมีกลไกอะไรดีให้ภาวะสมองไหลในประเทศไทยเนี่ย มันดีขึ้นกว่านี้ดีขึ้นกว่าที่เป็น
ปัจจุบันสมองไหลจนรั่วไปหมดแล้วครับคนเก่ง สมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
รัฐบาลมีนโยบายที่ดีมากก็คือหักคอตีเข่า คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังมีลูกเรียนเก่งนะครับคณบดีก็จะเรียกเข้ามาห้องบอกโอ้ย นักศึกษาเรียนเก่งมากเดี๋ยวผมจะขอทุนรัฐบาลให้ไปเรียนปริญญาเอก โทเอกที่มหาลัยระดับโลก
ครับ
เด็กก็ดีใจโอ้ยดีใจจังเลยดีใจใช่ไหมพรุ่งนี้ไปให้พ่อแม่มาเซ็นค้ำก็ต้องมาเซ็นค้ำว่าถ้าเกิดหนีไปพ่อแม่ต้องใช้3เท่าแล้วถ้าเกิดกลับมาก็ต้องใช้เวลาไปเรียนมา5ปีก็ต้องใช้10ปีไปเรียน10ปีต้องใช้20ปีนโยบายด้านนี้ใช้ในสมัยพี่เอดีมากๆแต่ตอนนี้พี่เอเรียกเด็กเข้ามาที่หนึ่งลาดกระบังเดี๋ยวพี่เอจะส่งไปเรียนเมืองนอกเอาทุนรัฐบาลบอกเขายกมือไหว้บอกขอบคุณครับพี่เอไม่เอาหรอกครับผมเขียนอีเมลถึงมหาลัยอเมริกาแล้วถึง
ครับ
MIT แล้วเขาให้ทุนผมหรือให้เงินกู้ผมแล้วผมไม่ยอมมารับทุนรัฐบาลแล้วครับเดี๋ยวต้องมารับใช้รัฐบาลรับใช้ประชาชนพอผมเรียนจบผมอยู่เมืองนอกมากกว่าตรงนี้วิกฤตแล้วครับพี่เล็ก
โอ้ฮะ
พอยุคอินเทอร์เน็ต เด็กไทยสามารถติดต่อที่เรียนได้เองและขอทุนขอเงินกู้ได้เองประเทศไทยตรงนี้วิกฤตแล้วในอนาคตจะไม่มีนักวิทยาศาสตร์อาจารย์เก่งๆมาทำงานในประเทศไทยแล้วเพราะนอกจากผลตอบแทนต่ำมากกว่าเอกชนแล้ว
อืม
เกียรติยศศักดิ์ศรีมันได้ไม่เหมือนเดิมครับพี่เล็ก
ฮะ
วันนี้เราอยากจะฝากตรงนี้ไว้ว่าอยากให้ท่านผู้ฟังสนับสนุนและดูแลคนเก่งในประเทศไทยให้ดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่มีคนเก่งมาสอนลูกหลานท่านจะไม่มีคนเก่งมารับใช้ท่านเพราะคนเก่งมีโอกาสเสมอมีทางไปเสมอไม่ใช่ในแค่ประเทศไทยเข้าไปได้ทั่วโลกครับ
ฮะโอ้ฟังเรื่องนี้แล้วก็น่าจะได้บทสรุปที่นำไปสู่คำถามใหม่ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะชวนคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับเรื่องบุคลากรในแวดวงเทคโนโลยีนวัตกรรมทำอย่างไรให้ช่วยสร้างชาติกันได้ต่อนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เอครับ
ยินดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์เอศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์นะครับอธิการบดีจากสจล.นอกจากประเด็นเรื่องกราไฟต์กราฟีนไปจนถึงคนในแวดวงที่ไม่เพียงทำแต่วัสดุศาสตร์นี่แหละใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการขับเคลื่อนชาติตอนนี้เราพร่องไปเยอะนะครับต้องปรับปรุงขนาดใหญ่เลยล่ะพักสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามอัปเดตจากประเทศจีนแล้วก็ดูกันหน่อยครับว่าจีนเขาหาโอกาสจากโรคโควิด -19 ได้ยังไงครับ
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วงจอมยุทธการตลาด